วันนี้วันนี้จะถ่ายรายการแบบชิวๆอันนี้จะเปิดไฟตู้ โชว์ อ่าตู้ขายน้ำ สองตู้ เดี๋ยววันนี้จะพาเล่นกล้ามอกนะมาดูกันนะฮะ เออ วันนี้ชิวๆอยู่บ้านอันดับแรก เราจะ warm ก่อน นะฮะเล่น เล่น pec fly วันนี้เป็นตัว warm เส้นอกก็ต้อง warm ก่อนนะครับผมมาปุ๊บผมจะไม่ค่อยไป press เลยอะไรโค้ชให้ warm ก็ warm warm ตามโค้ช เนี่ย warm สิบห้าที ท่านี้เป็นท่า warm นะแบบเล่น warm แบบสามเซตก่อนที่จะไปไปไป press จริง อ่ะโอเคต่อไปคิวพี่เต้ขยับก้นเชือดอก ขยับก้นเชือดอกโอเคแขนตึงแล้วก็ fly มา อิช อิชท่านี้ชื่อว่าท่า pec fly warm สิบห้าทีสาม สี่ ห้า เออเนี่ยมันจะปวดเลยนี่ขนาด warm ยังปวดทีนี้ผมจะบอกว่า พอเรา warm ถึงเนี่ยเวลาไปเล่นนะ ยิ่งโดน ถ้า warm ไม่ถึงเนี่ยเสี่ยงเจ็บนะครับ warm ไปก่อนท่านี้สามเซต อ่าโอเคพักเซตก่อน โอเคฮะอันนี้เป็นท่าที่สอง จะไปเล่นเป็น chest press machine chest press Smith machine chest press ก็เป็นอกกลางนั่นแหละคือถ้าอกกลางเนี่ยเบาะเบาะมันจะเรียบถ้าเป็น incline เบาะสูงก็เป็นอกบน อกล่างก็เบาะต่ำ ทีนี้วิธีการคือ ผมจะเล่นประมาณสี่เซตท่าหนึ่งแล้วก็จะค่อยๆไล่น้ำหนักเซตแรกก็อย่างเงี้ยสมมติข้างละแผ่นเซตสองก็เพิ่มเป็นสองแผ่นเซตสามก็เพิ่มเป็นสามแผ่นเราจะค่อยไต่ จะไม่แบบอยู่ดีๆมาหนักเลยเพราะว่ามันจะเสี่ยงเจ็บ นะครับเอามาดูวิธีการอกกลาง สิบสองทีก่อน เล็งให้มันถ้าสมมตินอนอกกลางเนี่ยแต่ว่าบางคนนอนแล้ว บาร์มันมาตรงด้านล่างเงี้ย เห็นไหมมันก็โดนอกล่างมันก็ไม่โดนอกกลาง ถ้ามันมาโดนตรงแถวใต้คออย่างเงี้ยมันก็ไม่โดนอกกลาง การโดนอกกลางก็คือวางมือที่หน้าอกเลยแล้วก็โดนตรงนิ้วกลางเราเนี่ยเนี่ยตรงเนี้ยเนี่ยคือองศาที่บาร์ควรจะลง ฮะมาดู สิบสองทีไป เน้นฟอร์มอ่าบางทีก็มีจังหวะช้าจังหวะเร็ว มันไม่ตายตัวอยู่ที่อยู่ที่การโฟกัสว่าโดนไม่โดนเดิม tempo มันก็มันก็มีผลอยู่แต่ว่าสำคัญก็คือ feeling นะอ่ะ เอาเป็นว่าจังหวะกลางๆอ่ะดีสุดไม่เร็วไม่ช้า ช้าเกินไปก็ไม่มีแรงจะ press โอเคประมาณนี้สาม สี่ดีสั่นสู้ ห้า หกดี เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง อันนี้จบเซตแรกแล้วก็พักเซตประมาณนาทีกว่านาทีหนึ่งแล้วค่อยเริ่มเซตสองค่อย load ขึ้นโอเคเป็นเป็นเป็นอย่างนี้เดี๋ยวให้ดูต่อไปเซตสอง เริ่มละเพิ่มหนักขึ้น การโฟกัสเหมือนเดิมจังหวะในการยกเหมือนเดิม ถ้าน้ำหนักมากขึ้นอาจจะเร่งเร่งเร่งความเร็วขึ้นนิดนึง นะเดี๋ยวมาดูกัน แต่ก็ต้อง smooth แล้วก็ต้อง feel feel ได้โฟกัสได้แหละพูดง่ายๆว่าต้องปวดนั่นแหละ นะ แล้วระยะมันต้องเต็มอยู่สำคัญคือระยะนะครับ full range of motion ถ้าระยะไม่เต็มก็ การสร้างก็ไม่มีประสิทธิภาพนะครับ นะครับเดี๋ยวสายขิงผมที่ชอบขิงผมในอ่า YouTube นะฮะก็มาดูไว้นะฮะถ้าคุณเล่นได้ ดีกว่าผมค่อยมาขิงนะ ไปลูก อิช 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 โอ้ปวดดีจริงๆเลย ได้ โอเคครับ นี่นะครับคือเวลาจะเล่นทุกครั้ง ต้องพันก่อนเพราะว่า เวลาที่โหลดน้ำหนักอันนี้ใน top set คือเซตที่มันหนักมาก มีความอันตรายสูง ต่อข้อศอกเรา ดังนั้นเวลาที่มีความอันตรายน่ะต้องล็อกศอกไว้ เพราะว่ากล้ามเนื้อเราจะแข็งแรงแต่ข้อต่อเรามันอันนี้เดียว เข้าใจไหมวัยรุ่น นะ ผมก็ซ้อมไว้เพราะว่า จะกลับมาแข่งนะครับงาน ปีหน้าอาจจะได้ลง พี ซี เอ นะถ้าโค้ชให้ลงนะ พี ซี เอ Thailand แล้วก็พวกงาน ลีกนอกต่างๆนะครับไม่รู้ว่าเวทีไหนบ้าง ก่อนเกษียณนะครับก็จะทำให้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่สุดนะครับ โอเคแมน โอเคโอเคไม่ไหวก็บอกไหว โอ้ shit
And I've been counting days to get away, to see you again,
อือ ไวเวท อือ อือ
see you again.
อือ
Been fighting ways
อือ
To get away, to see you again,
เออ เออ เออ
see you again.
โอเค เออ เนี่ยพอเล่นปุ๊บมันจะตึงต้องดึงแขนดึงดึงดึงขึ้นให้เขารู้ว่า มีกล้ามอยู่นะ อันนี้อกนะอันนี้อกอันนี้อกซ้ายขวาเนี่ยนะ อกอ่าเล่นแล้วมันนมนมเต้นได้แล้วก็มา อ่าอันนี้อก อันนี้ front double biceps อ่า เอาเล่นเถอะอันนี้ท่าสองไอ้ท่าที่สาม warm pec มา แล้วก็เล่นอ่าอกกลางมาตอนนี้มาเป็น incline เป็นด้านบน สามเซตพอท่านี้เอามาดูกัน เออ ท่าเนี้ย เดินเข้ามาใกล้หน่อยนะครับอ่าบาร์นะจะต้อง บาร์จะต้องลงตรงนี้ ไหปลาร้า รู้จักไหมไหปลาร้าไม่ใช่ปลาร้าที่เรากินกับส้มตำนะ ใต้คางอ่ะมันจะลงเหมือนบาร์จะเฉียดคางอ่ะมันถึงจะได้อกบนแต่ส่วนใหม่ส่วนใหญ่วัยรุ่นร้อยละแปดสิบเปอร์เซ็นต์เวลาเล่นท่านี้จะสร้างอกบนแต่ว่าบาร์มันมาลงที่อกล่างอกกลางคุณก็ไม่ได้อกบนเข้าใจไหมใช่ไหมอ่ะมาดูกัน take bar อึ๊บขึ้น tempo เดิมเต็มระยะ ลงสุดเนี่ยโดนอกบนละ โอ้ โอ้ เออ โอเค
กระดิกนมให้ดูหน่อย
นะ
กระดิกนม
To see you again, see you again. Been fighting ways to get away. To see you again, see you again. To see you again. To see you again. We got millions of reasons.
ครับท่านี้ก็เป็นอีกท่าหนึ่งจริงๆจะเหลืออกท่าแต่ว่าเครื่องเต็ม อ่าเล่นเป็นหลังแขนเก็บหลังแขนก่อนเป็นเป็นอ่า rope tricep pushdown ใช้เชือก rope ผมเวลาเล่นแยกๆเนี่ยบางทีก็ยืนตรงก็ได้อย่างเงี้ยก็ได้แต่ก้มก็ได้ถ้าก้มมันก็มี แรงช่วยนะอ่ะอย่างเงี้ยมันสบายเล่นผมก็จะเล่นยี่สิบทีเล่นแต่ง ลงสุดขึ้นเท่านี้ลงสุดเราผมก็ไม่รู้ว่าสุดไงแต่ว่าให้มันสุดอ่ะมันจะได้รู้สึกตึงนะ ยี่สิบทีสาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบโคตรโดนเลยอ่ะ เอ็ด สอง สามเวลาเล่นน่ะ สิบสี่ triceps มันจะบุบเข้ามันจะยุบเข้าไปเลย เหมือนมันจะกินเนื้อถังแขนเข้าไปเลยถ้าเล่นโดนนะ เอ๊ะ เอ๊ะ เอ๊ะโอเคมาดูนะมันจะกินเนื้อเข้าไป เนี่ยหลังแขนเวลาเล่นโดนมันจะกินเนื้อ กินเนื้อเข้าไป กินเนื้อเข้าไป ช่วงนี้ เห็นไหม เนี้ยโอเค ถ้าสุดท้าย cable cross วันนี้หมดแรงละเอาแค่นี้ก่อน นี่นะมาแค่นี้ แล้วมันเป็นท่าเล่นอกก็ cross ลงด้านล่างบีบอกบีบอกให้ได้ท่านี้บีบให้ได้ สิบสาม ประมาณนี้ วันนี้แค่นี้แหละ เล่นเยอะเดี๋ยวมันกล้ามใหญ่เอาน้อยๆพอ นี่นะครับวันนี้ตลอดการถ่ายทำ คนนี้คือคุณ พลชวิตครับเป็น ซี อี โอ ประธานบริษัทยาแห่งประเทศไทย นะครับคนนี้นะครับเป็นคนขายแล้วก็คนนี้เป็นเด็กวิ่งยา เด็กวิ่งยานะครับมอมอนคนนี้เป็น คนดีลงานนะฮะ ก็คนนี้เป็นช่างภาพเป็นคนถ่ายวิดีโอให้ผมนะฮะวันนี้พี่เต้ยนะฮะ ขอขอบคุณมากครับนี่ฮะ ท่าท้ายละ โอเคทุกคน ครับก็วันนี้จบละเล่นแค่นี้แหละวันนี้เพราะว่านอนมาน้อยแล้วกินข้าวน้อยนะครับแต่ว่าอีกประมาณ สามถึงสี่ เดือนก็จะมีรายการแข่งโดยเฉพาะในปีหน้าปี สองพันยี่สิบหก นะครับโค้ชผมโค้ชบอสนะที่ดูแลผมปัจจุบันนะครับใคร อยากจะสร้างกล้ามโหดๆสวยๆแล้วก็ดูแลเรื่องทั้ง ตารางอาหารการฝึกหรือว่าไอทง item ต่างๆก็ไปปรึกษาโค้ชบอสได้นะครับมีขายทุกอย่างตั้งแต่ supplement ต่างๆนะ แล้วก็ในส่วนของปีหน้าจะเล็งงานแข่งก็คืออาจจะเป็น พี ซี เอ Thailand นะครับสักงานหนึ่งแล้วก็ผมก็คาดหวังว่าถ้าการกลับมาครั้งนี้ผมก็ไม่ได้กลับมาเล่นๆเหมือนทุกรอบมาเราต้องหวังผลเราต้องอยากเป็นแชมป์เป็นที่ที่สุดนะครับแล้วก็เล็งพวกอ่า เอ็น พี ซี หรือว่าเป็นงานแข่งงานนอกเวทีต่างๆนะครับที่เป็นสมาพันธ์อื่นที่ไม่ใช่สมาพันธ์ไทยเพราะว่าอย่างในประเทศไทยเนี่ยทุกคนก็รู้ว่าผมอยู่ในสมาพันธ์ไทยแล้วแข่งใน งานไทยมาสิบกว่าปีนะครับซึ่งในการต่อยอดมันก็ อาจจะยังไม่ไม่ถึงเป้าที่เราตั้งไว้อาจจะไม่ใช่แบบว่าคือถ้าคุณคิดจะไปต่อในในส่วนของ worldwide คุณก็ต้องเดินเดินทางที่ไปเจอกับสากลโลก นะฮะซึ่งผมก็มองว่าถ้าผมอยากจะออกจาก comfort zone ผมต้องไปสมาพันธ์ใหม่แค่นั้นส่วนใครที่แต่การไปสมาพันธ์ใหม่มันต้องมีเงินนะครับมันต้องมีเงินมีค่าใช้จ่ายนู้นมันแพงกว่าในไทยอย่างในไทยสมัครงานหนึ่งมันสามร้อยบาทเราก็แข่งได้แล้ว นะครับโอเคสำหรับวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับก็ ฝากแฟนๆนะติดตาม KhoonMuscleMan แล้วก็ กดไลค์กด subscribe กดแชร์นะครับแล้วก็พยายามจะอัปเดตชีวิตให้ดูเรื่อยๆนะครับแล้วก็ ต่อไปจะเล่นอะไรใน week ถัดไปหรือหุ่น lean แค่ไหนก็ค่อยมาติดตามกันนะครับสำหรับวันนี้ผม KhoonMuscleMan ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ โอเค
To see you again, see you again. Been fighting ways to get away. To see you again, see you again. To see you again. To see you again. We got millions.